Walk that crooked line. I see you try to be the one standing in the middle of the circle. Try and try, you ask me to answer. All the time I give you a reason.
สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel วัยรุ่นเป็นวัยคาบเกี่ยวระหว่างความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่ ซึ่งวัยรุ่นนี้เองจะเป็นวัยที่ค่อนข้างรักความอิสระ มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง กล้าพูดกล้าตัดสินใจ และปัจจัยที่สำคัญอีกประการของวัยรุ่นก็คือการคบเพื่อน ซึ่งเพื่อนค่อนข้างมีอิทธิพลแก่คนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเป็นอย่างมากครับ ซึ่งวัยรุ่นก็เปรียบเสมือนวัยที่เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ถ้าหากใฝ่ดีคบเพื่อนที่ดีก็จะมีอนาคตที่สดใสรออยู่ข้างหน้า แต่ถ้าหากหลงผิดคบกับกลุ่มเพื่อนที่ไม่ดีก็อาจนำพาชีวิตให้ดำดิ่ง มืดมนพบกับหายนะ สุดท้ายก็อาจนำมาซึ่งปัญหาของสังคม โดยถ้าหากพวกวัยรุ่นมีปัญหาต่างๆในชีวิตก็มักจะเก็บเงียบไม่กล้าบอกคนที่เป็นผู้ใหญ่อย่างเช่นพ่อและแม่ และถ้าหากพ่อแม่รับรู้ด้วยตัวเอง ก็อาจใช้วิธีรุนแรงมาจัดการทั้งการด่าว่ารวมถึงทำร้ายร่างกาย ซึ่งนั่นเป็นวิธีการแก้ปัญหาที่ผิด และยิ่งทำให้วัยรุ่นเหล่านั้นเตลิดไปกันใหญ่ โดยวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนั่นก็คือการที่พ่อแม่ต้องรับฟังปัญหาและคอยให้คำปรึกษาหรือทำตัวเป็นเสมือนเพื่อน โดยวิธีการนี้จะทำให้เหล่าวัยรุ่นรู้สึกผ่อนคลาย และกล้าที่จะบอกเล่าปัญหาต่างๆให้ฟัง พร้อมกับมองครอบครัวของตนเองในแง่ดี ที่สามารถรับฟังปัญหาต่างๆ ได้ โดยถ้าครอบครัวไหนใช้วิธีการที่อ่อนโยนในการรับฟังปัญหา ก็จะทำให้ครอบครัวนั้นเป็นครอบครัวที่เต็มด้วยความสุข และมีความอบอุ่นทำให้ปัญหาที่เกิดจากลูกวัยรุ่นมีลดลงไปอย่างเห็นได้ชัด แต่ถ้าหากครอบครัวไหนยังยืนยันที่จะใช้วิธีการที่รุนแรงในการแก้ไขปัญหา ก็จะยิ่งทำให้พวกวัยรุ่นยิ่งเตลิดไปกันใหญ่ บางรายถึงขั้นหนีออกจากบ้าน ไปร่วมกับเพื่อนเพื่อตั้งแก๊งมั่วสุมกันข้างถนนกลายเป็นปัญหาให้กับสังคม ซึ่งในยุคปัจจุบันก็มีเด็กวัยรุ่นจำนวนไม่น้อยครับ ที่มาเข้าแก๊งอันธพาลสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้คนในสังคม ซึ่งปัญหาแก๊งวัยรุ่นอันธพาลก็เป็นปัญหาสังคมที่สามารถพบเห็นกันได้ในหลากหลายประเทศครับเช่นเดียวกับปัญหาแก๊งวัยรุ่นอันธพาลในประเทศ Russia ซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกที่ตั้งอยู่ในทวีปยุโรปฝั่งตะวันออก โดยสามารถพบเห็นแก๊งอันธพาลพวกนี้ตามแถบชานเมือง ทั้งในกรุงมอสโก หรือในเมืองสำคัญของประเทศอย่างเซนต์ปีเตอร์เบิร์ก โดยรากฐานที่ก่อให้เกิดแก๊งอันธพาลเหล่านี้ ก็มาจากพื้นฐานครอบครัวที่ล้มเหลว ครอบครัวแตกแยก รวมถึงตัวของวัยรุ่นเหล่านี้ก็ไม่ได้ใฝ่ดีอะไรมากนัก จึงทำให้เกิดแก๊งอันธพาลเหล่านี้ขึ้นมาอย่างมากมายใน Russia โดยแก๊งเหล่านี้ถูกเรียกกันในชื่อว่า Gopnik คำว่า Gopnik เป็นคำแสลงโดยมาจากคำว่า gop stop ที่แปลว่าการปล้นหรือการโจรกรรม โดยพวกกลุ่มคนที่เป็น Gopnik มักจะเป็นวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ โดยอาศัยอยู่ตามเขตชานเมือง และมีพื้นฐานครอบครัวที่ไม่ดีนัก หลายรายมาจากครอบครัวที่มีฐานะยากจน ครอบครัวแตกแยก โดย Gopnik ส่วนใหญ่มักไม่ได้รับการศึกษา หรือถ้ามีการศึกษาก็เป็นการศึกษาที่ต่ำ นอกจากนั้นแล้วพวกเขามักจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มตั้งแต่ 2-3 คนขึ้นไปไปจนถึง 10 กว่าคน พวก Gopnik มักจะมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ผู้คนจดจำได้เป็นอย่างดี ทั้งพฤติกรรมแบบห่ามๆที่คนทั่วไปมักไม่ทำกัน การกระทำต่างๆที่หยาบคายก้าวร้าวเต็มไปด้วยความรุนแรง โดยส่วนมากคนที่เป็น Gopnik มักจะเป็นวัยรุ่นเพศชาย ส่วนในผู้หญิงมีให้เห็นน้อยมาก ซึ่งผู้หญิงที่มีพฤติกรรมแบบนี้จะถูกเรียกว่า Gopnista นอกจากนั้นเอกลักษณ์ท่าทางของ Gopnik ก็ดูมีความโดดเด่น โดยเฉพาะท่านั่งยอง โดยการที่ให้ส้นเท้าแตะที่พื้น ซึ่งท่านั่งยองนี้ได้รับอิทธิพลมาจากนักโทษในคุก Russia โดยการนั่งยองของเหล่านักโทษนั้น ที่ทำไปก็เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการนั่งบนพื้นที่มีความเย็น โดย Gopnik ส่วนใหญ่มักจะหนีออกจากบ้านมาตั้งแก๊งมั่วสุมกับกลุ่มเพื่อน และจะมีพฤติกรรมที่รุนแรงจนสร้างปัญหาให้กับสังคม ทั้งการก่อกวนเมืองพ่นสเปรย์ตามที่ต่างๆ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ทำร้ายร่างกายคนที่ผ่านไปมา และสิ่งที่หนักที่สุดก็คือการปล้นร้านค้าต่างๆ รวมถึงการจี้ชิงทรัพย์ ซึ่งเงินที่ได้มาจากการปล้นนั้น พวกเขาก็จะนำเงินไปซื้อความสุขให้กับตนเอง ทั้งการซื้อ Vodka มาดื่ม ซื้อบุหรี่มาสูบ นำเงินไปแต่งรถซิ่ง ส่วนเอกลักษณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้จากบรรดา Gopnik นั่นก็คือการสวมใส่ชุดยูนิฟอร์มหรือชุดกีฬา โดยมักจะเป็นเสื้อกีฬาจากค่าย Adidas ซึ่งพบเห็นได้มากที่สุด รองลงมาก็จะเป็นเสื้อกีฬาจากค่ายพูม่าแต่ชุดกีฬาจากค่าย Adidas ได้รับความนิยมกันมากที่สุด ส่วนสาเหตุที่เสื้อวอร์มกีฬาของค่าย Adidas ได้รับความนิยมอย่างมากในหมู่บรรดา Gopnik ก็มีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ Russia ในสมัยที่ยังใช้ชื่อว่าสหภาพโซเวียต พวกเขาได้เป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิกในปี 1980 และก็ได้ Adidas มาเป็นสปอนเซอร์ในเรื่องชุด และเครื่องแต่งกายกับนักกีฬาของโซเวียต นั่นจึงทำให้เกิดความนิยมแพร่หลาย และพวก Gopnik ก็นำชุดวอร์มของ Adidas มาสวมใส่กลายเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นประจำตัว นอกจากนั้นยังมีของทานเล่นที่ได้รับความนิยมจากพวก Gopnik ซึ่งนั่นก็คือเมล็ดทานตะวัน โดยยี่ห้อที่ได้รับความนิยมก็คือเมล็ดทานตะวันเซมกี้ ซึ่งสามารถแกะทานกันได้แบบเพลินๆ แถมยังมีราคาถูก และหาซื้อกันได้ทั่วไปตามร้านสะดวกซื้อ ส่วนของกินอีกหนึ่งชนิดที่บรรดา Gopnik โปรดปรานก็คือ Vodka ซึ่งเป็นเหล้าที่มีต้นกำเนิดมาจากทางฝั่งยุโรปตะวันออก เช่นที่ประเทศ Russia และประเทศโปแลนด์ โดย Vodka ที่พวก Gopnik ทานกันนั้น เป็น Vodka เกรดต่ำมีราคาถูก ซึ่งสาเหตุคงมาจากการที่ Gopnik ไม่มีงานเป็นหลักเป็นแหล่ง อาศัยจี้ปล้นชิงทรัพย์ ซึ่งมักเสี่ยงต่อการถูกจับกุมทำให้โอกาสที่จะไปหาซื้อ Vodka ราคาสูงคุณภาพดีมาทานนั้น แทบเป็นศูนย์กันเลยทีเดียว และเครื่องแต่งกายอีกหนึ่งชนิดที่มักอยู่คู่กับ Gopnik ก็คือหมวก โดยจะเป็นหมวกสไตล์ flat cap หรือที่มักจะถูกเรียกกันว่าหมวกนักสืบ หรือพวกหมวกติงลี่ ซึ่งหมวกประเภทนี้มีต้นกำเนิดมาจากอังกฤษ หากบรรดา Gopnik คนไหนไม่ได้สวมหมวก ก็อาจทำให้ภาพลักษณ์และเสน่ห์หดหายไปครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว นอกจากนั้นพวก Gopnik ยังเป็นพวกที่มีความห่าม และเสพติดความรุนแรงค่อนข้างสูง มี Gopnik หลายคนมักจะถ่ายรูปตนเองถือปืนชนิดต่างๆ ถ่ายโชว์ลงในโลกออนไลน์ และมักจะมีการอำพรางใบหน้าทุกครั้ง เพื่อป้องกันการถูกตำรวจแกะตามรอย แต่ถึงจะอำพรางใบหน้าอย่างมิดชิดอย่างไรก็ตาม สุดท้ายแล้วก็มักถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตามจับกุมตัวได้เสมอ ส่วนในเรื่องยานพาหนะ พวกเขามักจะเลือกใช้รถยนต์ยี่ห้อลาด้าซึ่งเป็นรถยนต์ที่ผลิตขึ้นโดยประเทศ Russia โดยจะมีให้เห็นหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็นรุ่นคลาสสิกที่มีความเก่ามาตั้งแต่สมัยคุณพ่อยังหนุ่มคุณแม่ยังสาว หรือจะเป็นรุ่นที่ดูมีความทันสมัย มีความเป็นวัยรุ่น ซึ่งรถยนต์เหล่านี้มักจะถูกแต่งเพิ่มเติมเพื่อโชว์ความเท่ ทั้งการเพิ่มลวดลายของ Adidas เข้าไป หรือการแต่งท่อ ติดกันชน โหลดต่ำ และอีกหลากหลายวิธีทำให้รถของพวก Gopnik มีความโดดเด่นและเป็นที่สะดุดตา ขณะเดียวกันในกลุ่มพวก Gopnik บางรายก็เป็นพวกนับถือลัทธิแพนสลาฟรวมถึงมีความคลั่งในลัทธิชาตินิยม Russia บางรายก็เคยไปเข้าร่วมในการชุมนุมของกลุ่มคนคลั่งลัทธิความเป็นชาตินิยม และที่รุนแรงและดูหนักที่สุด ก็คือการที่ Gopnik บางรายเป็นพวกเหยียดผิวและเหยียดเชื้อชาติ ซึ่งมักจะมีความรุนแรงเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือการทำร้ายชาวต่างชาติ รวมถึงการที่ต่อต้านโลกตะวันตกแบบชัดเจน เช่นการต่อต้านอเมริกา หรือการต่อต้านพวกที่มีแนวคิดเสรีประชาธิปไตย ขณะที่ในยุคปัจจุบันแม้จะยังคงมี Gopnik ใน Russia อยู่บ้าง แต่ก็เริ่มมีให้เห็นน้อยลงไปแล้ว ซึ่งจากผลสำรวจได้มีการระบุว่าตั้งแต่ปลายปี 2010 เป็นต้นมา เหล่าบรรดา Gopnik ลดลงไปอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งอาจจะมาจากการปราบปรามอย่างหนักของเหล่าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ปัจจุบัน Gopnik ใน Russia ยังคงมีอยู่ แต่ก็เหมือนอยู่ในซอกมุมมืดๆที่ไม่ได้มีความแพร่หลายเหมือนดังเช่นในอดีตที่ผ่านมา และนี่ก็คือเรื่องราวของ Gopnik แก๊งวัยรุ่นอันธพาลแห่งดินแดน Russia ซึ่งแก๊งพวกนี้มักมาจากครอบครัวที่แตกแยกและยากจนทำให้ออกมาใช้ชีวิตเป็นอันธพาลข้างถนน จนกลายเป็นปัญหาสังคมของ Russia ปัจจุบันแม้ปัญหานี้จะเบาบางลงไป แต่ก็ใช่ว่าจะหายไปจากสังคมแบบหมดสิ้น เอาละครับสำหรับเรื่องราวของ Gopnik แก๊งวัยรุ่นอันธพาลแห่ง Russia ก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ